มองไม่ชัด คิดว่าใช่ลิซ่าหรือเปล่าครับ จะได้ขอลายเซ็นโอ้โห โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปิม อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับผม เรายังอยู่กับค่าย Hypergryph ครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจาก part ที่แล้วฮะมากันต่อเนื่องใน part นี้ครับย้ำในความมาแรงและน่าเล่นของเกม Ex Atris นะครับผมกูออกเสียงถูกไหมเนี่ยกูโดนด่าจังเลย
Ex Astris.
อ่ะครับผมชื่อตามนั้นเลยนะฮะทาง Hypergryph เนี่ยนะครับผมเขา อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศในเกมนะครับผมแต่ part นี้เนี่ยเราจะไปดูบรรยากาศภายในออฟฟิศของบริษัท Hypergryph กันครับ น้องแมว
嗯，
ขาวมาก
觉醒波工作室来自星辰。啊，这是那个
อืม เขากำลังบอกว่าช่อง PRIMKUNG เนี่ยน่าดูนะมาดูกันเยอะๆนะไม่ใช่
鹰角的新游吗？我们已经到鹰角啦。我刚刚跟他们项目组的同学了解了一些情况，但他们工作太忙了，我暂时带不到人过来给咱们做介绍，所以只好由我来给大家转述啦。走吧。
นี่ออฟฟิศ Hypergryph ครับ ไป
首先，这
ไม่เข้าใจอ่ะ
是一款买断制手游，
อันนี้เป็นบรรยากาศในออฟฟิศว้าวนี่ออกแบบโลโก้
所以目前还处于非常初期的技术框架验证阶段。项目组也在工作中积累着属于这个团队的开发经验。
อืม
据说他们现在正在尝试在 Unity 源码的基础上尝试搭建一个
เนี่ยไอ้ภูมิดูไว้เขาทำงานกันจริงจังดูพวกเราดิติดตลกไปเรื่อย
属于自己的 三 D 渲染管线，
อืมออกแบบสามดีฮะ
以便实现更加定制化的 三 D 图形效果，比如多动态光的实现、
อุ้ยเซ็นเซอร์ทำไมอ่ะ
大地形的虚拟贴图技术、角色表演。
เฮ้ยภูมิเราควรทำออฟฟิศอย่างนี้มากนะจริงอ่ะ อืมอันนี้เป็นในระบบตัวเกมนะครับเป็นหนึ่งเกมครับที่ผมตั้งตารอนะครับ น่าเล่นมาก
我看首曝视频里在角色渲染上也做。
เอ่อ ตัวผมเองเนี่ยยังโสดนะครับแล้วก็ภรรยาตายได้สองสามปีแล้วยอกอะยอก
虽然来自星辰目前的展现内容还不完整，不过未来具体怎样，我们可以
แต่ขาวมาก จริงพูดจากใจเลยนะ
持续关注一下他们后续放出的内容。
ออกไปแนวบ้ากามซะแล้ว
好啦，今天鹰角的新游探访就到这里，打板下班，拜拜。
อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปนะครับผมเร็วๆนี้พบกันแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดในแฟนเพจ Instagram หรือเว็บไซต์เนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเข้าสู่รายการพักสมองกันฮะก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองคุณก็ต้องถอดมันทิ้งเพราะไอตู่มันโง่ครับผมไป ชาติหน้าไม่มีจริงแต่ชาตินี้ต้องมีกินนะโดยยังโอม <laughs> ใบกระท่อมขีดละแปดสิบบาทหิมมาต้องห่อริ้นด้วยคุณได้ เฮ้ยตอนนี้เขาถูกกฎหมายกันแล้วนะขนาดตำรวจเนี่ยนะครับยังปลูกมาขายกันเลย ไอ้ปิม ฮัลโหล สกายโพเหรอเฮ้ยที่บ้านสกายโพมีใบกระท่อมไหมแหมแหมแหมอย่ามาโกหกป๋ารู้สกายโพปลูกไว้เยอะไอ้มเอามาให้ป๋าบ้างนี้อยากจะลอง เกิดมาไม่เคยเลยครับ เขาบอกว่ากินแล้วมันขยันกินแล้วมันสู้แดดอันนี้จริงหรือเปล่าอยากลองเหมือนกัน คาราโอเกะชั้นใต้ดินจ้า ไม่ชอบกูนั่นคือปัญหาของมึงฮะ จริงท่านผู้ชมมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะเฮ้ย เราทำอะไรผิดอ่ะเราทำอะไรไม่ดีอ่ะทำไมเขาถึงไม่ชอบเราอ่ะทำไม ไม่ต้องไปแคร์แม่งปัญหาของมันมันเห็นหน้าเรามันทุกข์ ไม่ชอบมึงเลยว่ะ ปัญหามึงเรื่องของมึงฮะ ปัญหาของมึงนะมันเรื่องของมึงไงไอ้โง่ โอ้โหนี่วิ่งได้เท่าไหร่ฮะคันเนี้ย เออไหนๆก็เรื่องแนวรถแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมคือไม่รู้จริงๆนี่ไม่ได้กูส้นตีนนะท่านผู้ชมคือผมเนี่ยเคยเห็นนะครับคือขับรถตามรถกระบะเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นม่านวัดคือผมเนี่ยก็คิดไปเองว่าอ๋ออาจจะ วัดเอ่อแรงดันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่ผมเดานะแล้วมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมเขาต้องมีเหมือนเป็นเหล็กเป็นเหล็กแบบไอ้ภูมิหารูปมาได้ไหมคือเป็นเหล็กอยู่ท้ายรถอะอยู่ตรงเบาะหลังอะทำไมอะ ทำไมเขาต้องมีโครงเหล็กขึ้นมาอันนี้ถามเพราะไม่รู้นะไม่ได้กูส้นตีนนะลองคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่าไอ้โครงเหล็กที่เขาใส่ไว้ด้านในเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอออันนี้อยากรู้จริงว่ะท่านผู้ชมเออไอช่วยผมหน่อยนะผมอยากรู้จริง <laughs> ที่รักเธอเป็นคนดีมากเลยสวรรค์คงส่งเธอมาเกิดจริงอะ จริง <laughs> เออคือ เออตึ๊บเลยฮะ ก็แน่นอนอยู่แล้วคนดีๆแบบนี้สวรรค์ส่งมาเกิดอยู่ ลองดูหน้าสามฮะคลิปวิดีโอที่สี่ ตึ๊บเลย หยอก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 ขออนุญาตแชร์ฮะชอบฮะ อ้าวนี่หลับหรือตายฮะ เอ๊ะ มีแววเป็นศิลปินนะเก่งด้านศิลปะตั้งแต่ยังเด็กเลยคุณพ่อฮะนี่ผมมองไม่เห็นตาแล้วนะ เอ๊ะหนูว่าพี่เก่งลายพรางไม่ใช่อะโอ้ ก็เห็นพ่อล่ะหนูก็เลยซน มึงเพิ่งรู้เหรอ โตไวๆนะลูกอันนี้เลี้ยงกี่คอกฮะ เหมือนฝึกเลี้ยงหางนกยุง เดินผ่านเอ๊ะ ทำไมมันลอยขึ้นมามันหิวหรือเปล่า อะลอยขึ้นมาอีกแกเอ๊ะหมดหรอเลย น้ำเสียหมดนะแล้วปลาเนี่ยเขากินโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาอิ่มหรือไม่อิ่มนะตายกันหมดนะ ดูดีๆด้วย เบาสมองอะเราเกลียดเธอเราไม่ชอบขี้หน้าเธอเราไม่อยากเจอหน้าเธอแล้วเอ้ยเป็นไรอะเราทำอะไรผิดเปล่าก็เราเคยได้ยินน่ะเกลียดอะไรได้อย่างนั้น ลองมั่งเกลียดมึงอะไม่ชอบขี้หน้ารำคาญไม่อยากคุยเรื่องของมึงดิบอกอะ เกลียดอะไรโดนบอกอะ ไอ้มุกพวกนี้คุณอย่าไปทำตามสีสัวนะเขาบล็อกคุณนะเออเผื่อมาประจานเลย มึงอยู่ๆมึงทักไปบอกเกลียดเขาอะเขาไม่เอาผัวมากระทืบก็ดีแค่ไหนล่ะ แชทเป็นของเลวฮะ ให้นักเรียนบอกวิธีการเป็นพลเมืองดีในชุมชนของตนเองพร้อมวาดรูปประกอบไล่ลุงตู่ฮะชูสามนิ้วเต็มสิบแบบไม่หักเลย มีชื่อเด็กนักเรียนไหมมีไหม มันถูกใจ ไอเด็กนี่มันใช้ได้เนี่ย ทักครับคุยได้ไหมครับถ้ารังเกียจบอกนะครับรังเกียจ บอกแล้วไง เขาพูดเป็นมารยาทนะ มึงบอกรังเกียจจริงอะใจร้ายอะ จริงแม่งทิ้งเลย ไม่เคยชอบเธอน้อยลงเลยนะไม่เคยเหมือนกันจริงเหรอไม่เคยชอบมึงเลยอะ มึงใจร้ายจังวะ พูดกับกูดีๆก็ได้ กูไม่ดื้อหรอกกดแชร์แม่งเลย นึกว่าไม่เคยชอบน้อยลงฮะแม่งไม่เคยชอบเลย แม่งไม่เคยนับหนึ่งตั้งแต่ต้นด้วย เห็นแล้วน่าปลื้มใจจริงๆภาพคนแก่นั่งสอนเด็กให้รู้จักที่ต่ำที่สูง อาม่า คิดถึง อาม่ากับพี่เบนอาปาเช่คิดถึงท่านนะครับ ท่านผู้ชมไปติดตามแฟนเพจพี่เบนอาปาเช่ได้นะครับผมนี่ล่าสุดนี่ ซื้อลงซื้อรถใหม่นะ ไร้กาจจริงๆผักกรอบที่ฉันเลือกทานมันฝรั่งทอดกรอบฮะ พิมพ์ริพายต้องหลั่งน้ำตาให้กับสิ่งนี้ฮะ เอาทำไมอ่ะมันฝรั่งทอดกรอบไงเราเห็นกันมาเยอะแล้วผักทอดที่ขายกันแพ็กซีนนี่ นี่ อิ่มบวกอ้วนนะ จากแฟนเพจชินจังฮะเฮ้ออยากได้กราฟิกที่วาดรูปสวยตัดต่อวิดีโอเก่งคิดคอนเทนต์เป็นและก็ทำบัญชีได้ ให้พ่อมึงมา มึงดูรูปเทวดาบินกันไปเลยอือ นมเปรี้ยวเยอะแก แนะนำสำหรับคนที่ตื่นยากโอ้โห หูอื้อเลยนะ ถ้าไม่ตื่นผมแนะนำฮะให้แม่มาปลุกฮะไม่ตื่นอย่างเดียวเผลอๆตายฮะ หืมออกมาซ้อมฝีมือหน่อย เจาะตรงไหนก่อนดีฮะ คือจะแขวนกรอบรูปตรงไหนฮะ หยิบมาผิดนะหยิบสว่านมา มีมจากคุณตะลึงกุงจอนนี่มือปราบอุ้ยคนนี้ผมรู้จักเน่เน่เน่เขาดังเขาดังคนนี้ผมรู้จักคุณผู้ชมพี่จอนนี่ดูดีๆก่อนพี่หยิบกล่องมา เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกทิพรสฮะ ไม่ได้แสบคออย่างเดียวตอนคืนอ่ะแสบยันท้ายทอยเลยฮะ เข้าใจ คนอกหักเสียใจมันก็ต้องมีบ้างแต่หยิบไปถูกขวดนะสีมันเหมือนกัน จากเพจ I am the sun แต่งประโยครีดแม่ผมรีดผ้าปั่นผมช่วยแม่ปั่นสล็อต ช่างเป็นเด็กดี ไม่ได้ ช่วยแม่ปั่นสล็อตไม่ได้ หรือมึงช่วยจริงเนี่ยฮะ สวัสดีครับผมคุณปัญญาจาก Workpoint นะครับคุณจะได้มีโอกาสร่วมเล่นเกมชิงร้อยชิงล้านกับ Workpoint แค่คุณส่งสลิป Google Pay ห้าร้อยบาทมาให้ผมเฮ้ยคุณปัญญาตัวจริงมะเนี่ยตัวจริงสิครับคุณโหน่งชาชาชาก็อยู่กับผมด้วยฮะโหน่งมาเว้ย คุณปัญญาล่ะก็ ตัวปลอมระวังกันด้วยนะเด็กๆนะคุณปัญญาจะไม่ทักมาแบบนี้นะครับผมโคตรปัญญาอ่อนนะ <laughs> มีมจากคุณอนุภาพนะ การที่จะเป็นคนดีของสังคมได้นั้นต้องเริ่มจากศูนย์ก่อน โอ้ยศูนย์ล้วนๆเลยมีรอด้วย <laughs> ถ้ามันขยับข้างล่างลงไปนิดนึงเนี่ยเผื่อจะมอผอด้วยนะ <laughs> แม่งเห็นเกตยังเนี่ย พวกมึงคนเนี้ยกูจริงจังโอ้ โว้ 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 แปดคนที่แล้วมึงก็พูดงี้โว้ ไอคนก่อนหน้านี้มึงก็พูดก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มึงก็พูดโว้ โว้ มองไม่ชัดคิดว่าใช่ลิซ่าหรือเปล่าครับจะได้ขอลายเซ็นโอ้โห โอ้โห หนูไม่ยืนอะไรตรงนั้นลูก ไม่ใช่วิ่ง โอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะครับแล้วได้พักสมองฝากด้วยนะฮะกับเกม S Active นะครับเอ้ยอ่านยากจังเลย
Ex Astris.
อ่ะ X Active อะไรสักอย่างนะ จากค่ายเกม Hyper Gift ครับผมกำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้แล้ว ถ้าใครชื่นชอบและอยากจะโดนเนี่ยนะครับเข้าไปกดติดตามแฟนเพจนะครับเข้าไปกดติดตาม Instagram อะไรแบบนี้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอาไปห้าเฉียบนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยเจอกันนะ